ว้าว ลุงก็มาดู
หอย
ลุงก็มาดูตรงนี้ที่
ลุงก๊อฟ
ไหนมันคือปลาอะไร
หอยมาดูตรงนี้
ลุงก๊อฟหอย
ฮะ
นี่ไง
ปลาอะไร
นี่ไง
อ๋ออนุบาลปลาเหรอ
ลุงก็
ฮะ
หอย
เขาอนุบาลปลาไว้
เดี๋ยว อย่าไปเอาจุ่มน้ำนะ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาทำแม่แม่ ทำปลาทำแม่แม่ ปลาทำแม่แม่ลุกขึ้นนะ
ปลามันก็อยู่ในน้ำไง อ๋ออันนี้เป็นบ่ออนุบาลระวังตกท่อนะ
ดูตรงนั้นมั่งไปดูตรงนี้ตรงนี้
อืมเยอะเลยระวังตกท่อ
ว้าว
ครับ เอาไปทางนี้
ยังตก
เออไประวังตกนะ
ยังตกนะ
เออ ทางนี้แล้ว ปลาดุก ปลานิลจิลดา ปลายี่สกกริบเงินระวังตกนะ
ตัวตกนะ ตัวจะตกน้ำนะ คุณก็รู้ว่าตกน้ำนะ
ไปอุ้ย
ว้าวพี่ปู ปูอยู่ข้างในอ่ะ